สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะข้าพเจ้าก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะโดยส่วนตัวนะคะวิธีบำรุงสุขภาพแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีในการชะลอวัยด้วยนะคะค่ะสิ่งที่เห็นนะคะโดยส่วนตัวของข้าพเจ้านะคะด้วยความที่ว่าคนเราเนี่ยอายุก็ต้องเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะทุกนาทีแล้วก็ทุกวินาทีเนี่ยก็คือความแก่นะคะความชราก็เข้ามาเยือนใช่ไหมคะดังนั้นเราก็ต้องมีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะสิ่งที่เห็นนะคะก็คือที่ข้าพเจ้าทานนะคะในบางครั้งนะคะเพราะเราต้องทานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสลับไปสลับมานะคะเพื่อนๆค่ะตัวนี้นะคะก็คือคอลลาเจนนะคะค่ะ คอลลาเจนนะคะแล้วก็พวกไฮยาลูรอนหรือพวกแต่ละยี่ห้อนะคะอันนี้ไม่ได้ระบุนะคะต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะค่ะส่วน ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนที่เคยอยู่เมืองไทยนะคะข้าพเจ้าก็จะทานเป็นของคอลลาเจนเนี่ย ผงของเมจิอะค่ะที่เป็น ที่กระป๋องสีทองอะนะคะแต่พอมาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะคือว่าผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะถ้า คิดว่าอะไรเป็นที่ของญี่ปุ่นนะคะคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยข้าพเจ้าลองอ่านดูแล้วก็ถามคุงจังดูเนี่ยเขาก็ ผลิตภัณฑ์เขาก็เชื่อถือได้ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะข้าพเจ้าก็โอเคอะไรก็ได้ที่ประหยัดเงินแล้วก็รู้เราเชื่อถือได้นะคะก็เลยซื้อมาคือทานหลายๆยี่ห้อนะคะไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นเมจิอาซาฮีหรือว่าอะไรต่อมีอะไรค่ะก็ ทานได้หมดนะคะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าโอเคว่า เรามั่นใจยี่ห้อนั้นของผลิต ของบริษัทนั้นนะคะแล้วก็เป็นคอลลาเจน ทานก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆอย่างเมื่อกี้นะคะข้าพเจ้าก็ทำโดยปกตินะคะเป็นเนี่ยค่ะเป็นสตรอเบอรี่นะคะโยเกิร์ต shake นะคะ ใส่น้ำผึ้งไปนะคะอาจจะเติมนิดหน่อยนะคะก็คือเราก็ใส่ไป1ช้อนเนี่ยค่ะตึ๊บใส่เข้าไปเลยนะคะเนี่ยค่ะทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้ว่าจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมว่า คอลลาเจนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เราควรจะต้องทานนะคะนี่คือตัวทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่าตัว คนเราเนี่ยถ้าอายุ 20 ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยตัวคอลลาเจนนะคะมันก็จะลดลงลดลงใช่ไหมคะคราวนี้ว่าไอ้อย่างตัวอย่างขอตัวนี้ก่อนนะคะของอาซาฮีเนี่ยนะคะ อันนี้ห่อของอาซาฮีเนี่ย ยกตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นแบบ แพ็คใหญ่นะคะแล้วก็มีเป็นซองนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะก็อันตัวนี้นะคะเขาก็จะมีส่วนเป็นคอลลาเจนตัวนี้นะคะเป็นมีส่วนผสมของผักอะค่ะซึ่งก็จะช่วยดีท็อกซ์ร่างกายได้ในส่วนหนึ่งด้วยและนอกจากนี้นะคะในตัวของตัวนี้นะคะเขาก็จะมีอีลาสตินนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็มี โคเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะ เนี่ยอีลาสตินแล้วก็ Q10 นะคะคราวนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าคอลลาเจนเนี่ยมี คือรวมทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าคอลลาเจนอีลาสตินแล้วก็Q10 เนี่ย มีประโยชน์อย่างไรนะคะก็ ส่วนของพวกนี้นะคะเขาจะช่วยความยืดหยุ่นของผิวนะคะแล้วก็ป้องกันกระดูกพรุนแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ชะลอความแก่ ผิวพรรณแล้วก็ดูชุ่มชื้นและยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยนะคะถ้าอย่างใครมีปัญหาเรื่องข้อนะคะกระดูกนะคะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยค่ะก็เป็นตัวหนึ่งนะคะที่ว่า ช่วยเราได้เหมือนกันนะคะคราวนี้ว่าโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยนะคะเพื่อนๆส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะคือหน้าที่หลักของเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะผลิตนะคะพลังงานแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยช่วยในการต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ และคราวนี้ว่าในการ หน้าที่ของโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยนะคะ นอกจากต้านอนุมูลอิสระนะคะเขายังมีส่วนช่วยนะคะเรื่องสุขภาพของหัวใจและกล้ามเนื้อหัวใจด้วยนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะไฮยาลูรอน มีตัวของไฮยาลูรอนด้วยบางทีเนี่ยเราทานเป็น เพื่อเครื่องสำอางอะค่ะเครื่องสำอางของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเน้นนะคะโดยส่วนมากนะคะที่เห็นนะคะก็จะมีเน้นส่วนมากก็พวกไฮยาลูรอนค่ะแล้วก็ตัวนี้เขาก็ตัวนี้นะคะของตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีตัวไฮยาลูรอนด้วยอะค่ะนี่นะคะไฮยาลูรอนซังนะคะเนี่ยค่ะ นะคะไฮยาลูรอนค่ะก็ช่วยเรื่องผิวเช่นกันนะคะความยืดหยุ่นของผิวนะคะค่ะแล้วก็นอกจากเรื่องผิวเรื่อง บำรุงนะคะชั้นใต้ผิวนะคะบำรุงกระดูกข้อกระดูกนะคะข้อเข่านะคะ นอกจากผิวสวยแล้วยังบำรุงผมเล็บนะคะทำให้แข็งแรงจากข้างในด้วยนะคะส่วนคอลลาเจนเนี่ยนะคะ คอลลาเจนเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นโปรตีนนะคะ ที่อยู่เป็นโปรตีนสำคัญของผิวหนังนะคะที่ช่วยให้ผิวหนังเนี่ยนะคะ แข็งแรงแล้วก็แน่นแล้วก็เรียบตึงนะคะส่วนอีลาสตินเนี่ยนะคะเขาก็ จะทำเหมือนกับมีความคล้ายคลึงกับคอลลาเจนนะคะ แต่ว่าสามารถยืดได้กว่านะคะ ดังนั้นนะตัวอีลาสตินเนี่ยก็จะช่วย ผิวหนังเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นไม่มีริ้วรอยนะคะแล้วอีลาสตินเนี่ยนะคะเพื่อนๆเขาก็ยังเป็นโครงสร้างสำคัญนะคะที่จะให้เซลล์ผิวหนังเราเนี่ยค่ะเรียงตัวได้อย่างเหมาะสมด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะคอลลาเจนอีลาสตินเนี่ยมันก็จะเสื่อมลงริ้วรอยก็จะมีใช่ไหมคะแล้วก็ นอกจากเรื่องความสวยแล้วค่ะ ข้อกระดูกก็สำคัญใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ข้าพเจ้าก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ อันนี้เนี่ยข้อแนะนำส่วนตัวนะคะ โดยส่วนตัวของข้าพเจ้าเองเนี่ยนะคะ ก็เขาก็จะมีช้อนมาให้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เราก็เนี่ยค่ะ แล้วก็ตักใส่ช้อนเนี่ยค่ะตึ๊บเนี่ยค่ะ แล้วก็ทาน ถ้าเพื่อนๆนะคะ จะสะดวกทานเป็นเปล่าๆก็ได้นะคะ หรือว่าคือชงน้ำเปล่าๆก็ได้ค่ะ ชงเป็นใส่เป็นทั้งร้อนและเย็นก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะทานเป็นกาแฟ นะคะ หรือว่าเป็นเครื่องดื่มที่เพื่อนๆชอบ ก็ตามชอบได้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวข้าพเจ้าเนี่ยค่ะ ก็ใส่ในน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ผสมไป แต่ก็ ต้องทานอะไรที่อาหารที่สดแล้วก็มีประโยชน์ควบคู่กันด้วยนะคะเพื่อนๆอ๋อเพื่อนๆค่ะตกไปค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้อ่านเขามีส่วนผสมของวิตามินซีด้วย วิตามินซีคอลคิว คิว คิว10นะคะ แล้วก็อีลาสตินนี่ค่ะ ซึ่ง วิตามินซีค่ะ มันก็จะละลายนะคะ ขับออกมาทางปัสสาวะได้ไม่มีปัญหา ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะฝากบอกเพื่อนๆว่าก็ผักผลไม้สดนะคะ ทานให้ครบ 5 หมู่ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักนะคะ แล้วก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ แล้วก็ คิดดีทำดีพูดดีนะคะ อันนี้ค่ะเป็นตัวเมนหลัก แต่อันนี้คือตัวทริคเล็กๆน้อยๆโดยส่วนตัวของข้าพเจ้านะคะ ซึ่งก็ทานบ้างไม่ทานบ้างผสม ทานหยุดๆเพราะว่าทานหลายๆมีทริคหลายๆตัวค่ะ ก็เลยต้องเหมือนกับ ผสมไม่ใช่ว่าทานให้มันสะสมกันไปอะค่ะ ไม่ใช่ว่าทานแบบว่าทุกวันทุกวันขนาดนั้นนะคะ คือมีหลายๆอย่างก็คือผสมผสมกันไปอะค่ะนะคะ ก็ ขอมาแนะนำหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะเพื่อนๆขอ กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ แล้วก็สิ่งที่มีประโยชน์นะคะ ให้กับเพื่อนๆต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ